แวะมาไหว้นะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ วัด ยังนะหนอง
วัดป่าโนนหนองคู
วัดป่าโนนหนองนุกหนองคูครับงวดที่แล้วครับบ่าวหนองคนมาจุดถูกครับ07ครับแตก แบบพากลางเลยครับเลขออก07ล่างตรงๆครับมื้อนี้บ่าวหนองเพิ่นก็เลยชวนผมครับมาเบิง สถานที่แห่งนี้ครับศักดิ์สิทธิ์แห่ง กระท่อมหลวงปู่ครับอยู่นี่ งวดวันที่16มีนา65ครับ เพิ่นเลยอยากให้พาผมมาชม ผมขับรถมาจากบ้านมาหอดตรงนี้ครับ100 กว่ากิโลครับ มากับบ่าวหนอง ขนคิงลูกครับอยู่ในป่าเลยครับนี่
วัดป่าของ
ได้ยินเสียงนะครับจักรจันทร์ครับตอนนี้จะทุ่มหนึ่งละ
แม่น
ขนคิงลูกเลยครับเดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปเพื่อปู่และเมตตาหลวงปู่สวงครับ อยู่ใสก็เป็นหลวงปู่เหมือนเดิมครับ เราเมตตา ให้ทุกคนครับงวดนี้ มันครับแตกแสนจับล้าน ทุกๆคนครับผม
ต้องเบิ่งคนนำเด้ จะเบิ่งที่ ล่างมาประทันหอ
อยู่นี่ เป็นวัดเป็นบ่
แม่
วั
วัดป่า
ดป่า
ขึ้นวัดป่า
เป็นวัดป่า ไอ้ที่เบ้าหนองมานี่คืองวดที่แล้วได้เลขยังนะ
073
073 ที่ว่าถูกแตกเนาะ
แม่นทูบแตก แม่น รับโชคกันไป ก่อนที่ งวดก่อนน่ะ หลวงปู่สวงเพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พอบัดนี้ เพิ่นพระอาจารย์เพิ่นก็เลย ย้ายหลวงปู่มาไว้ฝั่งนี้เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นอยากให้ อยู่ใกล้ๆกันกับปู่พญานาคเพิ่นว่า ครับ ก็เลยมื้อนี้บ่าวหนองสิมา ตามต่อครับงวดวันที่16มีนา65มื้อนี้เฮามารับโชคนำกันครับว่าสิเป็น ตัวใดเนาะขอให้ทุกคนที่เขามาเบิ่งแล้วก็ทุกคนที่เพิ่นมีจิตศรัทธา ขอให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันนะครับผม ไปเบิ่งนำกันเลยครับ มันนั้นซื้อกระถางถูกมาให้ปูเด้
อ๋อ
มาเหมือนเลยว่า เกิด
ซื้อมาเมื่อนั้นคือจุดปั๊บแตกเลยมา
เดี๋ยว ซื้อกระถางธูปมาถวายปู่ เพราะว่า บ่ฝึกปูนบ่ทันมีกระถางธูป
ตอนนี้บ่แม่น บ่ค่ำแล้วตอนนี้ค่ำแล้วนะ 6:30แล้วเลยตอนนี้
แต่ว่า ยังบ่ทันมืดแฮงเนาะ
เปิดแฟลชซื่อๆเดี๋ยวปิดแฟลชมึงกันเออมืดว่ะ
มืดหรือคนดำ965ครับ
965หลวงปู่เจ้าอาวาสเราทักรถเฮาเมื่อกี้ เราย่างมาโอ้ทะเบียน
รถงาม
รถคืองามแท้ละวะ <laughs>
965
ขนคิงลุกเลย
ขนลุกสิดิ ถ้าเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่ ถ้าเป็นพิมพ์นี่ หน้าหลวงปู่ก็คือว่าพิมพ์รับทรัพย์ นะ หลวงปู่ มันจะยิ้มนะเพิ่นยิ้มรับทรัพย์ เห็นบ่งวดบ่หันรับทรัพย์
ไปล้างไปก่อนก็ได้
หลวงปู่ครับ มื้อนี้บ่าวหนอง จะมาขอโชคกับหลวงปู่ งวดที่แล้ว เพิ่นได้รับโชคกับหลวงปู่073มื้อนี้บ่าวหนองจะมาขอโชค กับหลวงปู่ งวดวันที่16มีนา65 3โตท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1ขอให้หลวงปู่มอบโชค ให้ทุกผู้ทุกคน ผู้ที่เพิ่นศรัทธาผู้ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่ง ขอให้บ่าวหนองขอให้กบหน้า ได้รับโชคก่อนใหญ่ได้รับเงินแสนได้รับเงินล้าน สาธุสาธุสาธุ โอ้ยขนลุก ปู่ลูบหัวบ่ มันจะขนคิงลุก ขนหลังลุกขนหัวลุก สาธุสาธุเด้อปู่ มื้อนี้บ่าวหนองมาขอโชคกับปู่นะครับ ขอให้ทุกคนที่ศรัทธาขอให้ได้รับโชคไปนำกัน ได้รับเงินหมื่นได้รับเงินแสนได้รับเงินล้าน มีเงินใส่บ่ขาดมือ ขอให้ ถูกรางวัลในเลขธูปดอกนี้นะครับ3โตท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่16 มีนา65สาธุสาธุสาธุ ขอบารมีหลวงปู่หนุนนำลูกหลานสุผู้สุคน เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่าเลขธูปมื้อนี้สิเป็นตัวใดนะครับเนาะขอให้รับโชคไปนำกันครับ เปิดกระเป๋ารอรับทรัพย์เลยครับผม มาไปเบิ่งนำกันเลยครับ
อยู่ในแขนปู่ครับ คล้ายๆมีตัวเลขครับ อยู่ในแขนขวาเพิ่นครับ เห็นไหมครับคล้ายๆเลข
ตอนผมเดี๋ยวมาตั้งเส้นอัน
เป็นเลขแน่นอนเนาะ
นั่งต่อหน้าปูที่ ก็เลย
ใครเห็นเลขเป็นเลขใดก็ขอให้ทุกคนถือเลขนั้นได้ครับเด้อ ขอโชคให้ทุกคนเด้อปู่ สาธุสาธุสาธุ16 มีนา65ขอให้ทุกคนถือเลขกับปู่เด้อปู่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผมมาแสลกเลยเดี๋ยวนี้
คันเขาคิด มันก็สิ
เลขตัวแรกครับคือเลข8ครับ
ตัวแรก
เลข8ครับ เดี๋ยวเราหลุนตัวที่2ครับป่า กระท่อมหลวงปู่สวงวัดป่าบ้าน หนองคู ที่ว่าบ้านหนองละสิบว่าของหมดที่แล้วครับได้07วันนี้ของต้นปูเด้อสาธุสาธุสาธุ ถาลุงตัวที่2ครับเลข8ครับตัวแรก กระท่อมหลวงปู่สวงครับอยู่ใส ปู่ให้โชคอยู่นี่งวดนี้ปู่ให้โชคอีกเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุสาธุ เลขถูกตัวที่2ครับคือเลข3ครับ83 83ครับ ขอตรงๆนะปู16 มีนา65นี่83ครับเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่3พร้อมกันครับ ขอตรงๆจริงจังขอให้ทุกคนมันถือเลข งวดนี้นะปูให้เพื่อนได้จับเงินหมื่นเงินแสน ให้เพื่อนมีเงินใส่เด้อปูนี่ ชัดๆเลยครับ นะครับ
ลูกหลานได้รับเงินแสนเงินล้าน
83ครับ
มีเงินใส่บ่ขาดมือได้ปูเด้อ สาธุ สอนสิริสัมภาองค์ดำครับ โอ้คุณผู้ชมอยู่ฟังครับผม เราไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามกันครับ มี95บ่ เห็นที่ข่อยไว้ครบ เห็น95บ่นี่ ชัดแฮง
เป็นเลขวะ
เออนี่มองนี่นี่9นี่5ตีกันเลย95 95
อ๋อ95
แม่น
คือ952ว่ะ
เออ
ตัวท้ายเลขหาจะมีอีกขีดวะ
แต่ข่อยเห็นชัดเป็น95
เนี่ยต่อถ่ายเป็นน้องเห็น95ผมต่อถ่ายเลข2ครับเป็น952
ว่า สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ ครับ นี่ไงนี่แฮงชัดแฮงอีกบ่นะ นี่ บ่ของเจ้าตัวปิดแฟลชมึง ปิดแฟลชเจ้าเห็นบ่ ชัดแฮงโอ้ยคนลุก เห็นบ่
เลขยัง
95นี่ชัดแฮง นี่เห็นบ่
เออ95
95ครับชัดแฮงครับ สาธุสาธุเด้อปู่โอ้ยนั่นเห็นบ่แฮงชัดนี่ อี ตูนเบิ่งจะตูน
95หรือ85วะ
ทั้ง95ทั้ง85เลยตูนเห็นเป็นหยังนี่มองนี้
หนูเห็นเป็น85
เห็นเป็น85บ่
850
850โอ้ย850โอ้ยมึงนี่ให้ชัดแฮง
เนี่ย
เออ
เนี่ย8เนี่ย5เนี่ย8ก็อยู่ข้างบนนี่ตัวเบลเลอร์เลย 8ใช่ตรงนี้นี่ 8 85 85นี่ 0 นี่0
นี่นี่วะ เห็นบ่โอ้คนลุกคนลุก 850นี่มันบ่
0 นี่วงเรียวเรียว
0
เห็นไหม
นี่บ่
นั่นแหละ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งแต่อู้แห้งชัดแห้ง สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
อันนี้คือดินหลวงปู่ ดินปู่ผมเป็นดินปูใส่โชคป่ะนี่
โอ้ยขนลุก ขนลัง
นะเบิ่งไกลๆมั้ง
831 821เลย
ครับลองพิจารณาดูนะครับเป็น ชัดๆเลยครับ
อยู่
เลขธูป ตัวที่3ของบ่าวหนองครับ กระท่อมหลวงปู่สวงครับ ของตัวนปูเดอร์นี่831ครับ831หรือ837ครับ ขอแต่ครึ่งงวดที่ผ่านมาได้ปู งวดที่ผ่านมาครับบ่าวหนองจุดได้07ครับเลขล่างออก07กวนนี้เลขธูปบ่าวหนองขอหลวงปู่สวงครับ831ครับหรือ837ตัวใดก็มาได้ปูเด้อสาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนเพิ่นได้โชคน้ำปู การลองใช้วิจารณญาณครับในการรับชมครับนำเสนอทุกคนเบิ่งเพื่อเป็นตัวเลือก เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ มักบ่มักว่ากันครับแต่หลวงปู่ท่านให้โชคจริงๆครับ เลขที่ว่างามอยู่ ออกตรงเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ หรือจะเป็นเลขลางบ่เนาะนี่
บ่แน่
83 81 37 87 เนาะ สาธุ สาธุ สาธุครับผม ขอให้ทุกคนได้จับเงินหมื่นเด้อปู่ ถ้าเพิ่นอยากได้หลายก็ให้เพิ่นซื้อหลาย ให้เพิ่นจับเงินแสน ถือลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆทุกคนครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ 16 มีนา 65 ขอให้ทุกคนถืกเลขถืกหวยด้วยครับ สาธุ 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 831 หรือ 837 ครับ ฝาเอ็มร้อยครับ 965 ครับ 965 สาธุ สาธุ สาธุ